อีกห้าร้อย
กูเรียกพ่อเฉยๆกูเรียกพ่อมึงเรียกตังค์มึงอะเนาะ
อะไร เราเป็นโจรห้าร้อย
พอจนห้าร้อย
เออ
อ่าเออ
ไม่เคยอ่อนโยนโจรชั้นพญาแต่มีหน้าตา ลุกลิก
เสียงดี
ลุกลิกลิ้นตลบ
ไป
อีกข้างเชิงรบแอวคองทั้งเพลงกระบี่ตีกระบองอาจารย์ยังรู้จักท้องอารมณ์ลีก
รู้จักหลบแล้วก็เป็นปีกแม่รู้จักหลีกแล้วก็เป็นทางรู้จักทางก็เป็นทางแต่พอรับหลังผมก็ขยิกขยิก
ผมชอบแม่สาวสมัยใหม่ที่แม่ชอบใส่น้ำพลาสติก เอาพลาสติกมาทำกระโปรงแถมเขียนคิ้วกงด้วยดินสอแม่ช่างพัดหน้าเสียจนละอองแม่ช่างขอลอละหน้าหยิกหน้าหยิก
เห็นสาวหน้าหยิกฉันอยากจะได้ฮันนี่แหละนิสัยของฉัน
เอ้ย
แต่หน้าเวทีที่นี่เท่านั้นหลังโรงเจอฉันแล้วก็จะฉีกจะฉีก
ผู้หญิงคนไหนทำให้ไหลหลงตลกคนไหนทำให้ไหลหลง
ติดต่อหลังโรงได้อีกได้อีกวันดี
เอาเฮ้ยตายซะแล้วนะ
อุ้ยรีบไปไหนเล่าพนม
เออ
หายใจหายคอไม่ทันมันกล่าวรางวัล เมื่อรับตังค์เออ
มุสลิมมั้ง
เขาหนาวเขาหนาว เขาหนาวไม่ใช่ใครมันจำไม่ได้ไง
ใคร
มันคงเหนื่อยเออ
หลับเขาเขาเรียกหลับเป็นตายหลับเป็นตาย
เออลาเป็นตาย ขอบคุณมากนะครับขอให้ร่ำขอให้รวย
คนมันง่วง นะ
โน่นทำบุญได้นะครับมีไม้พระป่าอยู่ข้างหน้า
พรุ่งนี้เขาทอดกฐินนี่
ทอดกฐิน
เออทอดกฐิน โหนี่ทอดกฐินนะ
เออ
แล้วก็กินกับน้ำพริกเนาะแหมอร่อย
หมาย กฐินนี่คือหมายถึงของวัดเขาไม่เกี่ยวกัน
เออ
ชื่ออะไรเนี่ยในเรื่องเนี่ย
ในเรื่องนะ
เออ
ผมมีชื่อว่าเจ้าดุล
ผมชื่อไอ้ดำ
เราสองคนเนี่ยไม่ใช่พี่ร่วมท้องไม่ใช่น้องร่วมไส้
อ่า เราเนี่ยเป็นเด็กกำพร้านะพอโจรเขาเก็บเรามาเลี้ยงไว้
เออ เออ
เฮ้ยแต่แปลกนะโชคชะตาฟ้าลิขิตถีบมึงกับกูให้มาอยู่ร่วมกัน
เออ
ไม่ใช่พี่ร่วมท้องไม่ใช่น้องร่วมไส้ก็จริงแต่มึงกับกูก็มารักกันได้มาอยู่ที่เดียวกันได้
เออ
เฮ้ยแต่ก่อนจะออกปล้นวันนี้กูขอสัญญาอะไรอย่างได้ไหมวะ
สัญญาอะไร
คนเราเนี่ยคบกันเพื่อจากจากดีจากร้ายจากตายจากเป็นมันก็ต้องจากกันอยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่ามึงกับกูเนี่ยจะตายขอให้ตายพร้อมกันนะเว้ยเพื่อน
อืม ปากเสีย
ทำไมอ่ะ
ไอ้จะออกปล้นอยู่แล้วมาพูดอะไรของมึงเนี่ย
เออ
มันไม่ดีมันเป็นลางไม่ดี
เอากูก็แค่เตือนสติเฉยๆกูรักมึง
เออเสียเวลาเว้ยเสียเวลาไปออกปล้น
วันนี้ไปปล้น
เออกูไปทางเหนือ
เดี๋ยวกูไปบ้านพ่อไอ้พ่อชะลอเลย
มึงจะไปบ้านพ่อเขาทำไม
กูจะไปปล้นบ้านพ่อเขาแต่กูจะไม่ผ่านห้องน้ำแน่นอนกูจะต้องอ้อมไปฝั่งนู้น
เอามันไม่ผ่านห้องน้ำแล้ว
ก็กูจอดรถไว้ที่บ้านเจ้าภาพกูเดินผ่านห้องน้ำมา
ตรงนู้นใช่ไหม
ยายคนนั้นเขาทักกูชวนกูถ่ายรูป
เออเออเออ
เขาก็ยืนถ่ายบอกเบลทำไมไม่ค่อยยิ้มเลยบอกยิ้มไม่ได้หรอกแม่เหม็นมากเลยนะ
เออเดี๋ยวกลิ่นเข้าฟัน
เออนั่นแหละเอากูเดินอ้อมไปนู่นนะ
เออ
แล้วกลับมาเจอที่ซ่อง
ได้เลย